มาครับจัดหนักกันหน่อยขอลองทุนหนักหน่อยนะครับ 10,000 10K ไปครับลองไล่ข้างในดูหน่อย เปิดที่150นะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับ FC ท่านใหม่ด้วย แล้วก็สวัสดีวันหยุดอีกสักหนึ่งครั้ง เดี๋ยวเผาหัวไปก่อนที่850แล้วดันไปแล้วครับ1,500โอ้โหใจเย็นหนุ่มใจเย็นลงมาก่อนลงมาก่อนโธ่ผมไม่ได้ว่าขึ้นแล้วปุ้งเลย โอ้โหชิบหายแล้วกูอะไรวะเนี่ย แตกเสมอเบ็ดหมดเลย ตาย มาไม่มีปี่ไม่คุยเลยโอ้มาครับมาชุดนี้มา ก็ผมไม่ต่อ เสียงนะครับอันนี้รับชมเพื่อความบันเทิงนะ หาเลย อ้าว โอ้โหลูกตั้งค่าขึ้นโบนัสเข้าเฉย <laughs> ยอดเยี่ยม มาครับโอ้โห รู้ว่าเปิดแรกก็แบบแม่เอ้ยเปิดสองแม่งเปิดแรกอุตส่าห์ดาบแล้ว ยังไงยังไง มาไว้ใช่รอดนะครับจำไว้คำนี้มาไว้ใช่รอด <laughs> จะจำจนวันตายนะ เจอมาหลายเกมแล้วมาไว้ใช่รอด ครับกลับมาที่ต้นทุน กำไรหน่อยนึงโอ้ถ้าเลิกตอนนี้ถือว่าคุ้มนะ คุ้มเมื่อวานเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยคุ้มโหกำไร 8,000 แต่ไม่ใช่เราครับ ก่อนหน้านี้ไป PG มานะ มาจองหนึ่งบวกนะครับพอตามซ้ำเข้าไปเล่นเกมอะไรวะจำไม่ได้ว่ะเป็นเกมแปลกๆอ่ะไม่เคยเล่นด้วยโดนเฉยเลย PG จำชื่อเกมไม่ได้ อุตส่าห์ทำถอนมาแล้วนะ PG พอกลับเข้าไปซ้ำแค่นั้นแหละโอ้โห ป่าช้าแดกเลยไม่หรอกผมก็คิดในใจว่าเราต้องเล่นเกมแปลกโอ้โหที่ไหนได้ไม่เข้าใจเกมมันโดนนี่ครับ กับ 1,500ครับผม10 ไม้หน้าไหวอยู่นะ สวย องุ่นตามเลย ซ้ายลง มาครับขวานก่อน โอ้ยมาดิครับ งี้ค่อยสมน้ำสมเนื้อหน่อยไม่ใช่ขึ้นแล้วเงียบหายเลย โอ้โหไม่ค่อยจ่ายเลยว่ะ เหมือนเดิม โอ้ฟรีก็ยังเป็นฟรีนะจริงๆ แล้วเงียบเลยคราวนี้ โอเคมา เมื่อกี้ผมลดลงไป10รอบนะ ออกจาก free spin กินเงียบเลย คือถ้าใครใส่ตั้งรอบไปแล้วต้องมีบวกเพิ่มกับรถนะครับ ต้องทำความเข้าใจด้วยถ้าจะเล่นกับตั้งรอบอ่ะอันนี้ใน ความคิดของผมนะ เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลแล้วกันนะครับ free spin เพราะว่าถ้าเราใส่ตั้งรอบไปแล้วอ่ะ ถ้ามันได้สักชุดหนึ่งอ่ะแล้วมันจะเงียบเราต้องเพิ่ม10ลบ10โหแม่ง bet 1,500โคตรทรงเลย จริงๆนะ คือมีมาป่าปลายอ่ะแล้วก็เงียบหาย เนี่ยเสมอ bet แต่เล่นเสมอ bet อย่างเงี้ยมันก็ยังได้ลุ้นนะในมุมมองผมไม่ใช่เงียบแบบป่าช้านะคือมันยังแบบ คือมันมีจ่ายกลับมาบ้างอ่ะ แค่ไม่รู้ว่ามึงจะจ่ายชุดใหญ่กูตอนไหนไงผมก็มัวตั้งค่าไปเรื่อยนะโอ้สวยครับมา 15,000เลยชุดนี้ โอ้โหรถดอกนี้รู้เรื่องเด้ สวยเลยนะชุดนี้ ยัดขึ้นแล้วนะครับ โอ้ไม่ไหวว่าลงก่อน โอ้ยัดจริงๆยัด 3,700 นี่แม่งสุดเบ็ดแล้วนะ โอ้โหมันเอาหมดวะเฮ้ย มันเอาหมดวะเฮ้ย อะไรครับนี่ ชิบหายแล้วอ๋อโอเคโอเคมาก่อน โล่มา อ๋อคุณมาโล่มา โอ้โหไม่ให้ ปะโถโล่เขารอรับมึงอยู่เนี่ย <laughs> ไปครับเอาออกให้หมดเลย ผมว่าไม่ใช่ละ ขวานชุดนี้ต้องขวานขวาน องุ่นมานี่มานี่โอ้ยมาชุดนี้เอาองุ่นตาม โอ้ยสวยครับโล่ตบซ้ายเลยโล่โอ้ยโล่มา20ไปเลยคราวเนี้ย โธ่ ไปครับ 3,000 ครับ10 free spin จ่ายไม่จ่ายไปลุ้นกัน ขอให้มึงจ่ายเลยเหรอวะอู้สวยครับชุดแรกมา 6,000 ไม่หรอกตอนนี้ free spin แม่งฟรีจริงๆคือมันเกลือเกินไปไงในฟรีอ่ะ และแน่นอนนะครับตอนนี้ bet 3,000นะเล็กๆน้อยๆเป็นเงินเป็นทองหมดนะครับ ต้องใช้คำนี้จริงๆ bet มันแพง โอ้แม่งวิ่ง <laughs> คือแบบมึงตกให้หนึ่งรอบสัก 1,500 ก็ยังดีไม่ใช่วิ่งฟรีอ่ะเอาสวยครับ 9,000 ชุดแรก มา คืนให้ก่อนไม่หรอกฟรีมันเกลือเกินไปผมว่า อันนี้ด้วย bet นะมันเลยมีราคานะครับในฟรีอ่ะ โอ้โหนี่วันพระใหญ่ด้วยนะใช่ป่ะวันนี้วันหยุดนะวันนี้วันพระใหญ่นะ จะเฮี้ยนแค่ไหน ฟรีครับผมมาไหลไป คือตอนนี้ <laughs> ก็อยากให้มันเข้านั่นแหละแต่มันคาดหวังลำบากที่จะจบใน free spin อะ แต่จริงๆจบได้แล้วนะผมแนะนำนะครับอันนี้จบได้แล้วนะด้วยราคานี้นะทุนมา10,000นะครับ นานๆทีเดี๋ยวขอลองลากสุดดูหน่อย แต่ถ้ามันลดควบลงมาก็คงต้องหยุดนะครับรักษาต้นทุนไว้ โอ้โหโดนชุดนี้ไปนะ bet 3,000นะโล่นะมึงเอ้ยขี้เยี่ยวแตก พวกชุดบวกเนี่ยแพงจริงไม่ว่าตัวไหนก็แพง ด้วยราคา bet มันดุจัดแล้ว3,700เนี่ยแม่งไม่ค่อยจ่ายเลยนี่อันนี้ bet 3,000นี่ยังเห็นเข้า free spin ได้ 2-3 รอบนะ bet 3,700ค่อนข้างจะเห็นอาการที่มันแบบเป็นกังวลอะ แต่ไม่น่าจะต้องลองดันอีกสักทีนะ เหมือนเดิมนะครับยังย้ำนะครับในเกมนี้นะรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแต่ถ้าใครไม่ ได้มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ความตั้งใจเลยนะครับผมไม่อยากให้ฝืนนะ ไปครับ 3,700ดู ขึ้นรอบเดียวมันไม่รู้ไม่ชัด เอาออกหมดเลยครับใส่10สวยครับชุดแรก 37,000โอเค ล้างตั้งรอบแล้วใส่ใหม่นี่ได้เรื่อง แล้วไงเงียบเลย เงียบไหม ไปครับเหลือ9รอบที่เหลือ เอาให้ชัดนะเบ็ดไปครับเพิ่ม20รอบ เอาออกหมดครับ ผมใช้ไม่ค่อยครบนะที่ผมเข้าไปตั้งรอบอะกระชากไปกระชากมานะครับก็มั่วนั่นแหละเล่นตามความรู้สึกนะมั่วๆไปนะครับ อันไหนมันใช้ได้ก็ทำซ้ำอู้สวยครับ30,000ลูกนี้ ไหลจ้า เอาให้ชัด แสนแล้วจ้าแสนแสนไป โอ้โหตัวเริ่มไม่ปฏิปต่อแล้วโอ้โหตัวเริ่มค้าแล้วไปครับ10รอบ ปะโถเมื่อกี้อีก 5,000 แสนลูกเหลือ 70,000ชุดเมื่อกี้นะครับรบกวนกดไลค์กด subscribe ให้หน่อยแล้วกันนะครับนะ ไอ้เรื่อง subscribe นี่ไว้ก่อนดีกว่าถ้ายังไม่สบายใจยังไงรบกวนกดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับ สวยครับ275หลั่นล้าไป เนี่ยพอมันมีชุดใหญ่ปุ๊บเราไม่สามารถที่จะตีต่อให้มันแบบอีก 2-3 หมื่นอ่ะมันจะดูดกลับทันทีอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน เนี่ยดูดิลูดกลับมาที่เดิมแล้ว <laughs> มันไม่สามารถอ่ะ กลัวมันจะดูดกลับหนักกว่านี้ดิ ว้ายพอเหอะ ไม่ไหวละ คันนั้นก็ดูดลงแล้วแหละผมว่ามันต้องถอยเบ็ดเล่นนั่นแหละพอรักษาไว้ดีกว่านะครับขอบพระคุณมากนะครับพี่ๆนะครับก็อย่างที่ผมบอกข้างต้นแล้วกันรับชมเพื่อความบันเทิงเนาะถ้าใครยังไม่สะดวกนะครับเนาะอย่าเลยเดี๋ยวมันจะฝืนเกินไปนะครับเนาะ จะดีกว่านะรับชมเพื่อความบันเทิงเนาะแล้วกาโลมาด้วยนะบทมันดีก็ดีใจหายนะบทไม่ใช่ขึ้นมามันใจร้ายนะครับนะขอบคุณมากนะครับถ้าใครจะไปกันขอให้เฮงๆด้วยกันนะสวัสดีครับ